สังฆาสปฏิปันนตัง นาทิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วันเทยังสาธุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทัง สัพเพปิอันตรายาเมมเหสงตัสสะเตชะสา กายนะวาจายวะเจตสวาสังเคกุกามังปะกตังมะยายะสังโฆปฏิคณาตุอาจยันตังกาลันตเรสังวเรตุงวะสังเค หันธรรมยังอุทิสนาทิจานคาทายโย พนมะเส ปุญญากรรมเมนะอุปัจจยคุณโนตาราจาริโยปกาลาจามาตาปิตาจยาตากาปิยามะมังสุริโยจันเทมาราชากุณา นาราปิจาพระมมาลาจาอินทาจาตุโลกาปาลาจาเทวตายาโมเมตามโนสาจามาจาตาเวริกาปิจาสพเพสัตตาสุขีหนตุปุญญา วิทังเทนตุเขปังบาเปทโวมาตังอิเมนาปุญญากรรมเมนาอิเมนาอุเทเสนาจาเขปาหังสุราภิเจวะ ทานาเชทานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิปานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายะถาจาโตภะเวภะเวอุจโยจิตตังสติปัญญา วิริยัมหินามาลาลาพันตุโนกาสังกาตุญจะวิริเยสุเมพุทธาเทปาวะโลนาโทธัมโมนาโทวารตตโมนาโทปัจเจกัง โคนาโทตาโลมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังละพันตุมาสเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวลาหนโต จ งเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาภยาปชาหนโต จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหนโต จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันโต จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดอาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุกโขโหมิปราศจากความทุกข์อาเวโรโห มิปราศจากเวรอาพยาปโชโหมิปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อานิโคโห มิปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทางสิ้นเถิด โมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่ชราเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ชราไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโว ขอมีแก่เราความเป็นต่างๆและความพลาดพรากจากสัตว์และสังขารและความพลาดพรากจากขอ งที่น่ารักน่าชอบใจของเราทั้งหลายกามาสก มหิ เรามีกรรมเป็นกรรมของตัว กามาทายาโท เรามีกรรมเป็นผู้นำมามอบให้ กามาโยเน เรามีกรรมเป็นผู้นำไปเกิดกามาพันโท เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์และพวกพ้องกามาปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นเครื่องยุยงเป็นเครื่องระลึกยังกัมมังกเรสา มิกันลยานังวาปาปะกังวา เราจะทำกรรมอันใดได้ไว้ จะเป็นกรรมงามกรรมดีที่เป็นกุศล หรือว่าจะเป็นกรรมชั่วกรรมลามกที่เป็นบาปตาสะทายาโทภเวสา มิ เราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น แต่ก่อนเราก็ได้ เคยมาเปิดภูมิให้เพิ่นเมื่อนี้ ก็เป็นอีกเมื่อหนึ่งที่ได้มารวมพลังกัน เพราะฉะนั้นเราจะร่วมกันสวด นะวิรู ปักโขวิรูปักเข นะเจ็ดจบแล้วก็กรณียเมตตสูตรอีกเจ็ดจบเพื่อเป็นการเปิดภูมิแล้วก็ฉลองภูมิให้กับเพิ่นด้วย นะ ให้ผู้อยู่ได้อายุมันควรยืน ให้ภูมิเปิดซะเด้อเปิดเงินเปิดคำเปิดสติเปิดปัญญาเปิดจิตเปิดใจเปิดปากเปิดปอง นะ เปิดเงินเปิดทองให้เจ้าอาละวาดผู้เลี้ยงแม่อยู่นี่ล่ะค่ะหน่อยนะ เปิดให้เพิ่นซะเด้อบาทนี้สี่แสนให้กลับขึ้นมาสี่ล้านเด้อซะเด้อบาทเท่านี้ <laughs> รถเบนซ์ก็เอามาจอดคือเก่านะ สมันตา จักรวาเล โส